สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคิวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแบ่งกลุ่มนะคะ
goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ @goalstep
กลุ่ม D ค่ะนัดที่ 5 แล้วลิเวอร์พูลนะคะก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะคะ คืนนี้ตี 3ค่ะ ซึ่งในเกมล่าสุดเลยนะคะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลก็พ่ายแพ้คาบ้านให้กับอตาลันตามา0-2 นั่นเองค่ะ ก็เนื่องจากปัจจัยหลายๆสิ่งนะคะ อย่างนักเตะมีอาการบาดเจ็บนะคะลิเวอร์พูลประสบปัญหานี้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็โปรแกรมการแข่งขันที่จัดถี่จนเกินไปนะคะทำให้นักเตะเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนนะคะ อาการบาดเจ็บจึงรบกวนแบบนี้เลยทำให้การจัดตัวหรือระบบการเล่นเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็มาดูสภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลนะคะ ทางฝั่งเจ้าบ้าน <laughs> ไม่พร้อมอีกแล้วค่ะ นักเตะเจ็บเยอะมากนะคะ ก็ฟานไดโกเมส เทนเนอร์สเนอร์โนนี่ก็คือหมดสิทธิ์นะคะ ทางฝั่งของซดานชกิลี่ อเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนะคะ นาบีเกตาก็ยังเจ็บอยู่ เตียโก้คันทาร่านะคะ ก็ต้องรอเช็คฟิตตอนนี้ยังไม่แน่เลยค่ะ คือยังไม่ 100% ดีคอปก็จะไม่เอาลงเลยนะคะ ทางฝั่งของมาติปตอนนี้ก็คือเหมือนเขามีเวลาลงสนามมากเกินไป ทีมแพทย์ก็เลยอยากจะ drop มาติปไว้นะคะ เพราะว่าถ้าลงมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บอีกก็ได้ และในรายล่าสุดเลยค่ะ ที่เพิ่งเจ็บมันมาเลยก็คือเจมิลเนอร์ค่ะ สารพัดประโยชน์ของเราก็ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็มีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อยังไม่กำหนดวันที่แน่นอนนะคะ แดนกลางกับแนวรับของเรานี่มีปัญหามากๆเลย คือโชคดีมากที่กองหน้าไม่ได้มีใครได้รับอาการบาดเจ็บใดๆค่ะสำหรับการคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงสำหรับที่นาวคาดนะคะ คือคาดเดายากมากไม่ใช่อะไรนะคะ มันไม่มีตัวจะลง ก็เป็นอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสานะคะ แบ็คขวาเป็นเนโกวิลเลียม แบ็คซ้ายเป็นคอสตาซิมิคานะคะ คู่เซนเตอร์จะเป็นลิชวิลเลียม จับคู่กับบิลลี่คูเมติโอนะคะ ดาวรุ่ง แล้วก็กลางนะคะก็จะเป็นเคอร์ติสโจน เวนาดุม แล้วก็มินามิโนะแล้วกัน กองหน้านะคะ ซาร่า โอลิกี้ แล้วก็มาเน่ค่ะ ตามนั้นค่ะ คือแค่นี้ยังปวดหัว จะเป็นคอปไม่ปวดหนักกว่าเราเหรอคะเนี่ย ตอนนี้กลุ่ม D นะคะลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงอยู่นะคะ เตะไป 4 นัดมี 9 แต้ม แล้วก็อันดับ 2 เป็นของอาแจ็กเนี่ยแหละค่ะ เตะไป 4 นัดมีอยู่ 7 แต้มนะคะ ก็สำหรับอาแจ็กเนี่ยผลงานในลีกเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ก็คือยิงถล่มชนะคู่ต่อสู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีคัดบ้างนะคะ แต่วันนี้ก็ยังมั่นใจค่ะว่าลิเวอร์พูลยันเสมอได้ ขอทายว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถเสมอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้ที่2-2 ค่ะ